แป้งเปีย แป้งเปียจะยังไม่บอกเลยว่าที่ไป สารภาพรักกับบราวนี่เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวรอแป้งเปียมา บอกผลแล้วก็ เหลือ แพลวเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้แพลวก็จะมาอัปเดตชีวิตของเขา ว่า ชีวิตของเขาวันนี้ในหัวข้อดาราของเขาเป็นยังไงบ้าง เพราะเขาคือสารานุกรมดาราไทย น้องแพลวนะสุราษฎร์ คนนี้มาคุยก่อน หลายคนถามว่าน้องแพลวไม่มาเหรอคะพี่ไม่รู้ ไปเรียกเขามาเร็ว คนที่ขึ้นมานะครับคุณมีเวลาในการที่จะ ถามผม
สวัสดีค่ะ
10 นาทีสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆอยู่
เพื่อนอยู่เหรอเพื่อนอยู่กี่คน
กับเพื่อน3 คนค่ะสวัสดีค่ะ
เราชื่ออะไรเราอ๋อไลฟ์อยู่อ๋อไลฟ์ตอนไลฟ์
อะไรนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่บอยหนูเป็นแฟนคลับพี่บอย
ไลฟ์กับบอย
เรา
ทุกคน
ไลฟ์ทำไมพร้อมกัน2 อันครับ
ทุกคนหนูได้ไลฟ์กับพี่บอยสวัสดีค่ะ
ทุกคนที่บอกใคร
สวัสดีค่ะพี่บอยหนูเป็นแฟนคลับ
บอกดิ
แฟนคลับน้องแพรว
อ๋อแฟนคลับน้องแพรวเหรออ๋อนี่มารอนี่คือมารอดูแพรว
ทุกคน จริงๆเพื่อน
วันนี้คือวันนี้
คนนี้อยากไลฟ์แต่ว่าเขาขอ
บอกเลยว่าวันนี้คนมาดูเยอะมาก
หนูเลย หนูกดให้เลย
ไม่ได้มาดูพี่แต่มาดูแพรว เพราะว่าแพรวยังไม่มา ชื่ออะไรครับ
ใช่ใช่หนูติดตาม
นี่พี่จริงๆแล้วคนนี้อยากคุยกับพี่ หนูกดให้
คนไหน
คนนี้
ให้เขาเข้ามาอยู่ในไลฟ์พี่
พัดตอบพี่เขาเร็ว
ชอบนะคะไม่ได้ยินอ่ะที่เขาพูดว่าอะไร
ให้ถามได้หนึ่งคำถาม
พี่เขาบอก ให้ถามได้หนึ่งคำถาม
ถามอะไร ถามอะไรดี ถามดีช่วยคิดหน่อยช่วยคิดหน่อย
อะไรก็ได้
ไอ้พัด
กูสั่นไปหมดแล้วนี่
พี่ เพื่อนหนูดูไลฟ์พี่ทุกวัน
ดูไลฟ์พี่ทุกวันเหรอไลฟ์พี่มันทำไมเล่าให้ฟังดิว่าทำไมต้องดูไลฟ์พี่มันมีอะไร
ใช่
เลย
ฮะ ไลฟ์พี่มันมีอะไรพูดสิ
ไลฟ์พี่มันมีอะไรพูดดิ
จ๊ะ
พี่เพื่อนมันพูดไม่รู้เรื่องแล้วอะทำไมพี่รับหนูอะ
ไม่รู้พี่กดสุ่ม
สุ่มได้เหรอเพิ่งกดมาแก
พอกดปุ๊บพี่ก็กดรับ พี่สวยไหม
สวยสวยที่สุด
มึงกูชอบจริงๆ
โอเคมีคำถามไหม
ไอพัดเร็ว
คุณมีเวลา10 วินาที 10 9 8 7 6
ขอเป็นกำลังใจ
หรือว่าหนูจะเป็นคนถามเอง
เขาอยากเป็นกำลังใจ
เป็นกำลังใจเรื่องอะไร
พี่บอยสวยมากครับวันนี้
แต่ว่าขอให้ สอบติด
แป้งเปียมาแล้วขอให้สอบติดเดี๋ยววันนี้รอฟังเรื่องของแป้งเปียเพราะแป้งเปียมาแล้ว
อะไรนะคะ
ขอให้สอบติดขอให้สอบติด
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ สาธุค่ะ
พูดว่าน้อง
ไปก่อนนะ
น้องพัดพูดน้องพัดหน่อย
บอกว่าขอให้น้อง
น้องพัด
พี่คนนี้ชื่อพัด
ขอให้สอบติด
พี่ขอน้องอิ่มด้วยขอน้องอิ่มด้วย
กลัว
น้องอิงจะไปสอบอะไร
กูด้วย
น้องอิ่มสอบหมอฟันปีนี้ค่ะสอบหมอฟัน
น้องอิงจะไปสอบอะไร อะไรนะ
สอบหมอฟัน
เอ็นทานเหรอ
ใช่หนูสอบปีหน้าปีนี้เพิ่งขึ้นม.6 พี่บอยสวยสุด
อ๋อจะไปสอบหมอฟัน
อะไรได้เพราะ
อิมต้องบอกเขาว่ากำลังจะสอบตอนนี้อยู่ม.5
ใช่หนูกำลังจะสอบตอนนี้อยู่ม.5
อยู่ม.5 อยู่
อ๋องานสอบตอนนี้อยู่ม .5
กำลังอยู่
ใช่
ใช่แล้วอ่านหนังสือตั้งแต่วันนี้เลย
ใช่หนูไปเรียนมาวันนี้
ใช่อย่าลืมใส่หน้ากากด้วยนะ
โอ้ยเขิน ใครอ่ะใครคือเจนนี่กาซาโน
โอเค
สวัสดีค่ะ
ผมจะเท้าความก่อนน้องคนนี้คือแป้งเปียแป้งเปียลิ้นเหลวแป้งเปียคือที่ โทรเข้ามาปรึกษาความรักกับพี่อ้อยพี่ฉอด คือเขาเนี่ย ชอบผู้ชายคนหนึ่งชื่อบราวนี่แล้วเขาก็ แบบว่าเขาคุยกันทุกวันเขารับสายแบบว่าโทรไปเนี่ยบราวนี่รับสายทุกครั้งเขาก็คุยกันว่าเรียกกันตัวเองว่าเขาตัวเองแต่ว่า แป้งเปียเนี่ยไม่เคยบอกบราวนี่เลยว่าชอบ พี่ช่อยพี่อ่อนเนี่ยก็เลย ว่าให้ไปสารภาพรักซะบอกให้ไปชอบบอกชอบเขาเรื่องจนจบไป แล้วแป้งเปียก็สัญญาว่าจะไปบอก มาแป้งเปียคลายลิ้นก่อนถึงเธอมาก่อนแล้วเธอก็พูดกับฉันดีๆสิว่าเธอโทรไปหรือยัง
พี่ไลฟ์นี้ไม่นานหรอกขอแค่5 นาทีก็เล่าหมดแหละ
เอออ๋อเล่ามาเลยนะเล่ามาเลย ทุกคนต้องรอ
ก็โทรไป
นะอะไรนะ
ก็โทรไปพูดตามที่พี่บอยบอกนั่นแหละว่าแบบเขาบอก
ยังไงไหนเช่นสมมุติว่าฮัลโหลโทรไปฮัลโหลแป้งปีฮัลโหลแป้งว่าไง
โอ้เรา
จะพูดว่า
หนูก็บอกเขาไปว่าแบบเฮ้ยเรามีอะไรจะบอกอะอะไรอย่างงี้เออตามที่พี่บอยบอกนั่นแหละ
อะไร เออเอาพูด
ก็ถาม
เธอต้องแบบว่าหลายคนก็เพิ่งมาดูเธอต้อง replay เขาดูด้วยเดี๋ยวเขาไม่เข้าใจนี่มันรายการ มันคือเดี๋ยวคนดูของฉันไม่เข้าใจนะ ฮัลโหลแป้งโทรมาทำไม
โอเค เขาบอกแบบว่าเรามีอะไรจะบอกอ่ะ
อะไรเหรอ
ไม่ไม่ ไม่แล้วเขาตอบมาว่า อะไรหรอ
เออ โอเคโอเคเอามาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เขาแบบเขามาแนวเย็นชาใช่ไหม
แต่เขามาแล้ว
เขามาแนวแบบเจือจางได้โอเคเอาใหม่5 4 3 2ฮัลโหล
เขาบอก
มีอะไร
เราออกเธออ่ะ
บอกอะไรเราไม่ว่าง
พี่ก็แบบแนวนี้เลย
เออวันนี้
ไม่เขา แค่แหละหนูก็บอกหนูก็แบบบอกไปเขาก็แบบว่าเขาก็เงียบ
บอกว่าอะไรเนี่ยบอกว่าอะไรบอกว่าอะไรเธอต้องเล่นให้จบเธอต้องเล่นให้จบ เธอถ้าเกิดว่าฉันยังไม่สั่งคัดเธอห้ามหยุดเข้าใจไหม
บอกว่า
นี่แหละ
แต่ว่าเราแบบ เราชอบเธออ่ะ
แล้วไงต่อแล้วเขาตอบว่าอะไรเขาตอบว่าอะไร
ใครไหนก็จะตอบ
แล้วไงต่อแล้วไงต่อเราชอบเธอทำเสียงนี้เลยหรือเปล่า
ไม่จะบ้า เขาก็วางสายสิ
เออ เราชอบเธออะแล้วไง
เขาก็เงียบ
เขาเงียบเขาเงียบแล้วไง
dead air dead air หนูก็ เงียบ
dead air dead air
air dead air หนูก็เงียบเขาก็เงียบ
เออ
นั่นแหละ
แล้วไงต่อล่ะ
ก็แค่นั้นแหละหนูก็รู้แล้วว่านกอะพี่
ยังรู้ได้ไงเอาแล้วไงล่ะแล้วไงแล้วแบบ
ก็ หนูก็เลยถามว่าทำอะไรอยู่เขาบอกอ่านหนังสืออยู่ก็เลยแบบอ๋อแค่นี้นะจบวาง
อันนี้เมื่อไหร่อันนี้เมื่อไหร่อันนี้เมื่อไหร่
เมื่อวานก่อน
เมื่อวานก่อนแล้วหลังจากนั้นเธอได้คุยกับเขาหรือเปล่า
ไม่ได้คุยไม่ได้โทร
หลังจากนั้นเธอยังไม่ได้คุยกันอีกเลยเหรอ
อืม
เธอต้องโทรไปติดตามผลสิเธอรู้แค่เขาอาจจะเงียบเฉยๆเขาจะแบบว่าเงียบเพื่อแบบเขาแบบไม่รู้จะตอบไม่ถูกไงเข้าใจไหมเขาก็แบบเขินเงี้ยเขาเขินไง
พี่เหมือนตรวจโควิดเราก็ต้องรอให้เขาโทรกลับมาบอกป่ะมันไม่แบบ
ไม่โทรไม่ได้ คนเราโอกาสเนี่ยนะ มันไม่มีวิ่งเข้ามาหาเราหรอกเราต้องวิ่งเข้าไปหามันถ้าเกิดว่าความรักนี่ก็เหมือนนกถ้าเราไม่คว้าไว้มันก็บินไปเข้าใจไหมเธอก็จะนกเข้าใจไหม
พี่เคยคว้านกได้
อะไรนะฉันคว้าประจำเลยนกอ่ะ
บอยรู้สึกว่าแบบหนูโสดมา23 ปีแล้วทำไงดีอะพี่บอย
เธอโทรเธอ เลิกดูไลฟ์ฉันแล้วเธอวางสายเธอโทรไปหา เธอโทรไปหาเข้าใจไหม
ไม่เอาแล้ว
เธอ เธอไม่ทำตามขั้นตอนที่ฉันได้แนะนำเอาไว้ เธอทำไม่หมดใช่ไหมเธอพอเธอบอกว่า เออ ตัวเอง เขาชอบตัวเองนะเงี้ยแต่เขาเงียบใช่ไหมเธอต้องย้ำเลยย้ำไปเลยเขาเงียบเขาไม่ตอบแล้วตัวเองชอบเขาเปล่านี่เธอต้องย้ำเข้าไปเข้าใจไหม ฮะ มันต้องแบบคือเธอเข้าใจไหม เธอต้องมีแบบก๊อกสองก๊อกสองเข้าใจไหมเรียกว่าแผน
เข้าใจ
B
ไม่พี่บอยแต่ถ้าเกิดมีผู้หญิงมาทำไงพี่บอยพี่บอยชอบเหรอ
อ้าวก็มันถ้าเกิดคืออย่างงี้เว้ยคือ เอางี้ฉันถามเธอหน่อย ตลอด1 ปีที่เธอคุยกับบาวนี่เนี่ยบาวนี่เขาเรียกเธอว่าอะไรเออ
เตงเขาเรียกว่าเตง
เตงกันเหรอ เตงเหมือนกันเหรอ
อยากเตง อืม
เห็นไหมมันไม่มีใครเรียกเขาตัวเองกับคนที่แบบไม่ชอบหรอกแสดงว่าเขาก็ต้องแบบสนใจเราเหมือนกันเรามีอะไรดีให้เขาสนใจเอางี้ลองพูดให้ฟังนี้เรามีอะไรดีให้เขาสนใจ
ก็แบบก็สวยอะอะไรเงี้ยสวย
สวยเหรอแล้วเขาเกลียดปากเธอไหมเขาเกลียดปากเธอไหม
บ้าเขาก็น่าจะชอบนะ
เขาเกลียดลิ้นเธอไหม
เขาน่าจะชอบนะแบบเหมือนแบบ
เขาชอบลิ้น
ยูนิคยูนิค
ยูนีลิ้นคับปากเนี้ยเหรอ
คนบอกว่าเก็บลิ้นด้วย
เธอ ทีนี้ใช่ไหมเขาว่าบอกว่าเขาเรียกตัวเองว่า เขาเรียกเธอว่าตัวเองกับเขาใช่ไหมแสดงว่าเขาก็ต้องแบบมีใจให้เธอเหมือนกันทีนี้พอเธอเนี่ยตอนนี้แสดงว่า
เขา
เขาสรุปแล้วคือมีใจแต่ว่าคือแค่ต้องง้างปากเขาเฉยให้เขาพูดว่าชอบเธอให้ได้ เสร็จแล้วเธอก็
อ่ะ
พอเธอ บอกเขาว่า ตัวเองชอบเขาเปล่าเขาเงียบใช่ไหม เธอต้องยิง
รอบมากแล้วพี่บอยยังไม่รับหนู
เธอรู้ไหมว่าฉันเนี่ยตามหาเธอตั้งนานเธอเล่าต่อสิเธอเล่าต่อ
มันไม่มีอะไรเลยก็บอกแล้วก็จบแค่นั้นแหละเชื่อพี่บอยก็ได้เท่าเนี้ย
ไหน ไหนเธอบอกว่าทุกครั้งที่เธอแบบว่า โทรไปเขารับทุกครั้งไง
ก็ใช่ไงเขารับไงยกเว้นวันนั้น วันแรก
อ้าวแล้วหลังจากวันนั้นทำไมเธอไม่โทรไปอีก
ก็เขาตอบมาว่าเป็นพี่จะโทรไหมล่ะ
แล้วไงต่อพอแล้วไงพอแล้วไงเธอต้องเล่าให้จบพอแล้วไง
เงียบ เงียบแบบเงียบค่ะเงียบ dead air
เงียบ เงียบเงียบแล้วไง
หนูก็จบสิคะหนูจะพูดอะไรนะ
เธอก็ต้องถามเขาสิเธอต้องถามเขาต่อไปนะเธอต้องถามเขาว่าแล้วตัวเองชอบเขาเปล่าเนี่ย ฮะ
พี่บอยโทรไปบอกแทนหนูเลยไหมล่ะ
ได้เอาเบอร์มาเลย
บ้า
เดี๋ยวนะฉันกำลังจะ ตอนนี้ฉันกำลังจะหาแพรวอยู่ว่าแพรวอยู่หรือเปล่า
เอออยากปรึกษาน้องแพร
ฉันจะให้แพรวขึ้นมาเป็นศิลานีความรักให้เธอ
ปรึกษาน้องแพรดีกว่าปรึกษาพี่บอยแล้วทำไมแบบทำไมไม่ work อะพี่บอย
แพรวไม่อยู่แพรวอยู่ไหนไม่รู้เนี่ยแพรวไม่มาวันนี้ก็โทร
เดี๋ยวเปิด
เธอ
อึ่งก่อนเอฟเฟกต์อึ่ง
ไม่ต้องเปิด
ใน
เมื่อวานอ๋อแสดงเมื่อวานเธอฟังเหรอ
เอออ่านอยู่
เมื่อวานเธอฟังอยู่แล้วเธอไม่ยอมกดขึ้นมาให้ฉันรู้เหรอ ฮะ
กดแล้วพี่บอยอ่ะมัวแต่แบบพอเจอไดอาน่าเดียนาบราวนี่ก็ลืมน้องบราวนี่ไปเลยนะ
ไม่จริง ฉันตามหาเธออยู่เมื่อวาน
พี่บอย ฟิลเตอร์พี่บอยไม่ได้
เธอพูดมาสิ
พูดว่าอะไร
เมื่อกี้คือพี่ช่อยเมื่อกี้พี่ช่อยอันนี้พี่ออด อันนี้พี่ออดเธอตอบพี่ออดมาสิว่า พอหลังจากที่ dead air ปุ๊บแล้วเนี่ยเธอทำยังแล้วยังไงต่อ
ไม่ก็ไม่ได้อะไรก็จบแค่นั้นแหละ ก็แบบ
จบแล้วไงเธอ
ก็วางสายก็แบบอ่านหนังสืออยู่หรอเขาก็บอกว่าอ่านหนังสืออยู่ก็เลยแบบอ๋อโอเคจบแค่นี้ครับพี่ หนูจะกล้าเลยนะ
แล้ววันนี้ทำไมแล้วทำไมหลังจากวันนั้นทำไมเธอไม่โทรไป
พี่ ถึงหนูจะดูกล้าแต่หนูก็อาย
ถ้าเกิด เธออยากจะมีแฟนแต่ว่าเธอแบบไม่ตามผลงานเธอจะไปมีแฟนได้ยังไงฮะฉันไม่พอใจเลยแล้วเนี่ย
ปกติพี่บอยทำอย่างนี้
ฮะ ใช่ ถ้าต้องการจะมีความรักเนี่ยเราต้องสู้เข้าใจไหม
พี่บอยเล่าประสบการณ์ตรงให้หน่อยว่าแบบเคยสู้ยังไง
สู้ แล้วเราชอบใครเราโทรไปเลย
หรอเราเป็นไงเคย
เราก็โทรไปอย่างเช่นตอนชั้นม.4 ฉันชอบเพื่อนฉันชอบ
อืม
เด็กที่อยู่นอก ต่างโรงเรียน
อืม
ฉันก็ไปหาเบอร์มา
หาเบอร์มาแล้วไงต่อโทรไปเขาไม่ตกใจหรอ
ฉันก็โทรไป
อืมว่าไง
ก็บอกฮัลโหล ฮัลโหล
เขาบอก
สมมติเอาชื่ออะไรดิสมมติชื่อบีฮัลโหลบี
บอก มันธรรมดาไป
เอาชื่ออะไร
หน่อยละกันหน่อยหน่อย
หน่อย ฮัลโหลหน่อย ฮัลโหลหน่อย
ว่าไงบอย ว่าไงบอย
ไม่ เธอไม่รู้จักฉันเพราะว่าฉันไปหาเบอร์มา
อ๋อโอเค ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหล
ไปอะคะ
เราชื่อบอยนะ เราอยากรู้จักเป็นเพื่อนด้วยเราชอบเธอ
บอยพิษณุเหรอ
ไม่เขาไม่ถามอย่างนี้ เขาวางไปเลย <laughs>
พี่บอยหนูไม่กล้าแล้วเอาจริงๆเอาแบบซีเรียสนะหนูไม่เอาแล้วหนูพอ
ไม่เอาอะไรแล้วเธอจะปล่อยให้เขาหลุดลอยไปเหรอ
ก็คงต้องเป็นอย่างนั้นอีความรักมันต้องฝืนเนาะมันไม่ต้องฝืนป่ะ
เธอรู้ป่ะ
เอาดี
ความจริงแล้ว วันนี้ อาจจะมีคนที่เขาแบบ จีบบราวนี่เนี่ยดูอยู่ในไลฟ์ด้วยก็ได้ แต่แล้วเขาก็เห็นว่าเธอเสร็จแล้วเขาก็เห็นว่าเธอแบบไม่กล้าทำอะไรเขาก็บอกว่าเสร็จฉันจะโทรไปเองนี่เป็นไง
พี่ แต่ ตายแล้วทำไงอ่ะ
ฮะ
ก็ต้องปล่อยไปตามนั้นป่ะพี่ทำไมต้องฝืนด้วยอ่ะ
ไม่ปล่อย ไม่ได้เธอจะทำให้เสียชื่อพี่ช่อยพี่อ่อนไม่ได้นะ เธอต้องวางจากไลฟ์ฉันเดี๋ยวนี้แล้วกดเบอร์โทรศัพท์ไปหาบราวนี่แล้วถามเขาว่าตัวเอง
โอเค
ฉันโทรมาถามคำถามที่ฉันลืมถามเมื่อ2 วันที่แล้ว ตัวเองชอบเขาไหมโทรไป เร็ว
หนูจะตบหน้าตัวเองตาย ไม่เอา
บราวนี่
ไม่เอาละ
เธอทำแบบนี้ฉันเสียหน้านะเธอรู้ไหม
พี่เอาดีก็คือ
ฮะ
คนพอใช่ป่ะคนพอใช่ป่ะ
ไม่เราคุยต้องปีหนึ่งแล้วนะเสียเวลาเปล่าฟรีไปปีหนึ่ง อย่างน้อ
ก็นั่นนี่คือ
ยเธอต้องได้ยินเขาพูดจากปากก่อน
ว่า
ว่าฉันไม่ชอบเธอใช่เธอถึงจะยอมแพ้ได้
ถ้าเขา ตอนนี้ก็ดีอยู่แล้ว
อะไรนะ
ตอนนี้ก็ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ย
มันจะไปดีได้ยังไง มาเรียกเธอพูดไปเลยบอกว่าถ้าเกิดว่าเธอพูดกับบราวนี่เลยบอกว่าบราวนี่ถ้าเกิดว่าเธอ ไม่ได้ชอบฉันเธอไม่มีสิทธิ์ไปเรียกฉันว่าเขาตัวเองนะบอกงี้
แล้วเขาบอกว่าก็ได้อะไม่เรียกก็ได้ไม่
เธอก็บอกไปเลยเรื่องของเธอ เธอก็วางแล้วเธอก็มาร้องไห้คนเดียว
ไม่ นั่นแหละคือสิ่งที่หนูควรทำตอนนี้
ไม่ เธอ เราต้องลุยเข้าใจไหม เราคือผู้หญิงสายลุยเข้าใจไหม เธอบอกฉันสิว่าเธอจะสู้
ก็อยากจะสู้หรอกนะพี่บอยแต่ว่าโสดมา23 ปีแล้วมันก็ควรจะพอละปะไม่อยากพยายามหรอก
ไม่งั้นเธอต้องโสดตลอดชีวิตนะเธอลองคิดดู อาจจะมีแค่บราวนี่คนเดียวก็ได้นะที่รับ
นั่นสิ
ลิ้นแคบคับปากของเธอได้เนี่ยฮะ คนอื่นจะรับไม่ได้เนี่ยจะเป็นโอกาสสุดท้ายเป็นรถไฟขบวนสุดท้ายของเธอชื่อบราวนี่เธอลองคิดดู ฮะ
เกลียดเกลียดฟิลเตอร์พี่บอยมากจริง
ใช่ไหมทุกคนบอกพี่บอยพูดก็มีเหตุผลทุกคนครับ ลองทุกคน ลองบอกมาซิว่าแป้งเปียควรโทรหาบราวนี่ไหม เห็นไหม
พี่มันเมื่อวานมีคนนึงบอกว่าเนี่ยแบบ เขาไม่แหละสู้ไป <laughs> มีคนเขียนว่า
คนนั้นเนี่ย คนนั้นเขาอิจฉาไงเข้าใจไหมเขาว่ามีคนคุยด้วยเข้าใจไหม เขาไม่อยากให้เธอสมหวังจะได้เป็นเพื่อนเดียวเพื่อนกับเธอ
จริงจริงหนูก็ว่าแล้วแบบเท โอเค
ใช่
โอเค
โทรเลย
พี่บอยแต่ไม่ต้องมาอัปเดตได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้หรอกเธอต้องมาอัปเดต
อ่ะ
เห็นไหมทุกคนบอกควรโทรมันทุกคนบอกว่าควรโทรเห็นไหมทุกคนพิมพ์มาเห็นไหมโทรเลยเห็นไหม
เดี๋ยวหนู พี่บอยถ้าหนูนกหนูก็ไม่อยากจะมาอัปเดตชาวบ้านเขาอะเอาปะแบบนกอะ นกจิบจิบ
เรานกเราไม่ต้องอายเราสวยเราเลือกได้
พี่ว่าหนูสวยเหรอ
พี่ไม่ตอบ <laughs> ที่แน่ๆฉันสวยกว่าเข้าใจไหม
ได้พี่บอย
เธออาจจะสวยก็ได้นะ
เนี่ยใส่ฟิลเตอร์นะ
แต่ว่าฉันรำคาญกลิ่นเธออะไรนะ
พี่รินหนึ่งนี้คือไม่ใช่ใครก็ทำได้นะ มันเป็นความสามารถ
ทำไม
เรา unique stand out from the crowd เข้าใจปะ
เธอ ออกจากไลฟ์ฉันนะเดี๋ยวไปโทรหาเขาเดี๋ยวนี้
พี่หนูไม่อัปเดตแล้วนะหนูอายเขาให้พี่คุยกับคนอื่นบ้างเนี่ยเขาอยาก
อัปเดตเธอต้องอัปเดตอีกหนึ่งรอบฉันอยากรู้ ไม่งั้นฉันจะไม่สบายใจฉันนอนไม่หลับเข้าใจไหม รายการฉันจะดำเนินต่อไม่ได้รายการฉันเนี่ยเรตติ้งเสียเลยนะเข้าใจไหม
พี่บอยถ้าเกิดมีโอกาสได้คุยกับน้องแพรวฝากบอกฝากถามให้หน่อยดีว่าพี่แป้งเปียคนทักบาวนี่หรือเปล่า
ได้
ได้
แพรวจะบอกว่าแพรวจะตอบทันทีบอก จีบเลยงั้นหนูจีบเอง
ฉันเป็น
เธอโทรมาเดี๋ยวนี้
เมื่อวานหามาไม่เอาอ่ะเดี๋ยวขอแบบเว้นช่วงก่อนเราต้องหายบ้างเราต้องแบบมีเชิงพี่บอยออกปะเราแบบ
เธอเว้นแม่เธอเว้นมา2 วันแล้ว
เว้นมาวันกว่า
เธอจะรอให้เธอคิดดูตอนนี้มันมีคนอื่นอยู่นะที่แบบรู้ว่าเธอแก จีบสู้กับบราวนี่อยู่เห็นไหมตอนนี้เขาโทรไปหาบราวนี่แล้วตอนนี้
เฮ้ยยอมไม่ได้อ่ะ
<laughs>
พี่หนูต้องไปตรวจลิ้น ได้พี่บอยพี่บอยคุยกับคนอื่นบ้างเนี่ยเขาอยากคุยกับพี่บอยไม่อยากรู้เรื่องบราวนี่แล้ว
เขาอยากรู้ฉันก็อยากรู้แต่ที่แน่ๆคือสำคัญกว่าคือฉันอยากรู้เข้าใจไหม
โอเค
เพราะฉะนั้นเธอวางจากไลฟ์ฉันแล้วเธอไปโทรหาบราวนี่แล้วเธอกลับมารายงานผลกับฉันด้วยว่าเขาอะ ตอบชอบเธอหรือเปล่าแต่ฉันว่าเขาต้องชอบเธอ เพราะว่าเขาพูดเขาตัวเองกับเธอ เฮ้ย เธอลองซ้อมสิเธอลองซ้อมเธอลองซ้อม
พี่โทรไปพี่ต้องคิดบทใหม่ให้หนูแล้วไม่งั้นก็โทรไปเรื่องเดิมๆป่ะ
ยังเธอยังพูดไม่จบเลย เอาได้ฉันจะคิดบทใหม่เธอ
บทใหม่บทใหม่
เธอโทรไปเลยเธอโทรไป กดก่อนเปิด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 โทร เธอก็พอรับสายเธอก็เสียงแจ๋นไปเลยนะฮัลโหล
ฮัลโหล
บราวนี่ทำอะไรอยู่
บราวนี่ทำอะไรอยู่
ฉันอยากรู้
เขา
อ๋อเขาอยากรู้
เขาอยากรู้
ว่าตัวเองอะ
ตัวเองอะ
ไปเรียกคนอื่นว่าเขาตัวเองอีกกี่คนนอกจากเขาอะ
Work
อะไรนะ
work เดี๋ยวเขาหาว่าหนู
พี่ถามหน่อย
ค่ะ
พี่อยากรู้
ค่ะ
บราวนี่อะ follow IG พี่หรือเปล่า
ไม่แน่ใจ
แป้งเปีย
ไม่แน่ใจ
เธอต้องอย่ายอมฉันว่าเขาชอบเธอแต่ว่าเขาว่าปากแข็ง เธอโทรไปเลย ตัวเอง
โอเคค่ะ ได้ค่ะ
ชอบเขาเปล่า
ถ้าเขาเปล่า
เออ
ได้ ได้ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเขาไม่ตอบเธอก็พูดเลยบอกว่าตอบเธอต้องตอบเข้าใจไหมถ้าเธอไม่ตอบฉันจะไม่วาง
แล้วเขาตอบ แต่ถ้าเขาตอบว่าแบบตอบแบบกลางๆอ่ะพี่นึกออกปะแบบโลกใบนี้มันแบบมันไม่มี
ไม่มี ไม่มี
สุดแล้ว กลาง50-50อะไรอย่างเงี้ย ก็ดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีกลางๆชอบหรือไม่ ชอบหรือไม่ชอบ บอกว่าเธอจะมา
ก็ได้พี่ก็ได้
บอกว่าบราวนี่ ตัวเองจะมากักเขาแบบนี้ไม่ได้นะบอกงี้เข้าใจไหม
อุ้ย แรงแรงบอยอุ้ยตรงไปอ่ะได้หรอกนะ
ใช่ ชอบหรือไม่ชอบเธอต้องบอกฉันมาแค่นี้
โอเคโอเค เฮ้ย
เธอมีคนถามเธอมีคนถามเธอ
ได้ค่ะพี่ ว่า
น้องแป้งเปียกอายุเท่าไหร่คะ
อายุ
เขาเรียกเธอว่าแป้งเปียก
ไม่ต้อง 23แล้วค่ะทุกคนโสดมา23ปีแล้วค่ะตามรอยพี่บอยไปติดๆ
ไปเลยเธอวางแล้วเธอโทรไปหาบราวนี่เดี๋ยวนี้
ได้พี่ หนูไม่อัปเดตแล้วนะ ให้คนอื่นคุยบ้าง
เธอต้อง กลับอัปเดตไม่งั้นเนี่ยฉันเนี่ยนะจะติดประกาศ IG เธอขึ้นที่ story ของฉัน แค่นี้นะ
บายกับพี่บอย
บ๊ายบายแป้งเปียขอให้เธอโชคดี Good luck sis
หนูออกไม่เป็น
ที่ออกให้ ไปแล้วเดี๋ยวดูซิว่าความรักของแป้งเปียจะเป็นยังไงบ้าง เมื่อยลิ้นเหลือเกิน เหนื่อย